ขายบ้านให้ได้ มันต้องเริ่มจากการที่ถ้าลูกค้าถามอะไรเนี่ยนะครับ มันตอบไม่ได้เนี่ยนะฮะเท่ากับโอกาสที่หายไปทันทีเลยนะฮะ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ตัดสินใจ ช้านะ แต่เขาหายไปเพราะคำตอบคุณไม่มั่นใจพอนั่นเองนะครับ คุณอาจมีบ้านดีทำเลดี วัสดุเกรด เอ แต่ถ้าวันที่ลูกค้าถามแล้วคุณตอบไม่ชัด โอกาสขายนี่ก็หลุดหายไปทันทีแบบไม่รู้ตัวนะครับ เพราะว่าธุรกิจอสังหาสร้างบ้านสร้างโครงการหมู่บ้านขายเนี่ยนะครับ คนที่ขายได้ไม่ใช่แค่คนที่พูดเก่งนะครับ แต่คือคนที่ตอบได้ทุกคำถามอย่างมีระบบนั่นเอง ลูกค้าซื้อเพราะความมั่นใจนะฮะ และความมั่นใจเกิดจากคำตอบที่มีข้อมูลรองรับชัดเจน เจ้าของโครงการที่รอดในตลาดนี้นะครับ ไม่ใช่คนที่พูดเยอะนะครับ แต่คือคนที่รู้ระบบของตัวเอง รู้ว่าทำไมราคาถึงคุ้ม รู้ว่าทำไมแบบนี้ถึงตอบโจทย์ และรู้ว่าลูกค้ากำลังลังเลเพราะอะไรนะฮะหลายโครงการเนี่ยเสียลูกค้า เพราะตอบไม่ได้ ทำไมราคาสูงกว่าคู่แข่ง เจ้าของบางรายนะครับ พลาดดิว เพราะไม่มีข้อมูลการตลาดมารองรับในการเสนอการขาย ลูกค้าหลายคนหายกลางทางเลยนะครับ พอถามเรื่องกู้โอนค่าใช้จ่าย แล้วได้คำตอบไม่ชัดเจนนะครับ ทีมขายบางโครงการเสียโอกาส เพราะไม่มีระบบข้อมูลกลางในการใช้ตอบคำถามลูกค้า ใช้การตอบแบบเดาๆหน้างานไปนั่นเองนะฮะ และที่หนักที่สุดเลยคือเจ้าของโครงการเองตอบไม่ได้ ทำไมลูกค้าต้องซื้อบ้านของเรา ดังนั้นเองนะฮะ อย่าคิดว่าการขายคือการพูดให้ลูกค้าเชื่อ แต่มันคือการตอบให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจนะฮะ คำถามก็คือฮะ วันนี้คุณมีคำตอบที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจแล้วหรือยัง หรือถ้ายังขายด้วยการเดา ที่ทำให้โอกาสดีๆ หายไปทุกวันนั่นเองครับ